ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับโน่นครับ ตัวดำๆนะไม่ใช่ใครไหนพี่กด NNK Channel นะครับ วันนี้ก็มารับภารกิจนะครับผมก็นะครับมีคนถามมา พี่แคะแล้วข้างล่างได้เชื่อมไหม นะครับก็มาดูเลยละกันนะครับก็นี่นะครับก่อนเชื่อมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ งานนะครับใต้ล่างนะครับนี่ครับก็ยังไม่ได้เชื่อมนะครับ อันนี้นะครับ เอามาให้ดูนะครับ ทั้งแถบเลยนะครับ ยังไม่ได้เชื่อมนะครับ ส่วนนะครับ ด้านที่เชื่อมแล้วนะครับ ก็จะอยู่ทางแถบนี้นะครับ นี่นะครับผมเชื่อมแล้วนะครับ นี่นะครับ งานด้านล่างนะครับ หรืองานใต้ท้องนะครับ นี่ครับ งานก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เชื่อมแล้วนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเชื่อมทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ยันโน่นเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ต้องเชื่อมให้ตลอดนะครับ ผมนู่นครับ จะเห็นว่าแถบนี้นะครับ เชื่อมหมดแล้วนะครับ ใต้ล่างนะครับ ก็จะเห็น ดำๆนะครับ ผมเห็นไหม แบบนี้เลยนี่นะครับผม รอยเชื่อมเสานะครับ ผมนี่ เสากลางนะครับ เพิ่มมาแล้วนะครับ นี่ครับก็ตอนเราไปซื้อนะครับ ก็ เหล็กเสากลางตัวนี้นะครับ ก็หมดนะครับ ก็เลยได้มาแค่2ต้นก่อนนะครับ ก็เลยอันนี้เอามาส่งแล้วนะครับ เราก็เอาทำการเอาใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับพี่กดนะครับ ก็ไล่เชื่อมหมดแล้วนะครับ เทคนิคและวิธีการเชื่อมนะครับ ผมนี่ดูวิธีการเชื่อมใต้ล่างนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเสื่อปูนอนอย่างดีนะครับ นี่ครับ มีเสื่ออย่างดีเลยนะครับ งานจะออกมาดีนะครับ ถ้าเราเห็นงานนะครับ เห็นแผลหรือเห็นว่า วิธีการเชื่อมนะครับ ว่าแผลตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็งานก็จะออกมาดีนะครับพี่กดนะครับ NNK Channel นะครับ ถึงกับนะครับ ใช้นะครับ มือจับแส้เลยนะครับนั่นเป็นไงอ่ะ ก็ใส่ถุงมือนะครับถุงมือดีใช่ไหมช่าง นะครับ ก็บอกว่านะครับ อยากจะได้สปอนเซอร์ถุงมือสักหน่อยนะครับเพราะอันเก่ามันทะลุแล้วนะครับ โอ้โห นี่นะครับ วิธีการเชื่อมนะครับ ใต้ล่างนะครับ ไม่ธรรมดานะครับผมนี่พอเขาต้องก้มไปให้เห็นงานด้วยนะครับ โอ้พี่กดเลยต้องใช้วิธีการจับแส้เชื่อมเลยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ เป็นไงเมื่อยไหม เมื่อยไหมพี่กด
เมื่อย
เมื่อยนะครับผมก็ดูตัวนะครับตัวไม่ใช่น้อยนะครับก้มไปที่แคบๆนะครับก็พอดีนะครับก้มไปพักไปนะครับเพราะว่าตู้น้อยนะครับตู้น้อยก็จะไหม้นะครับผม
ก็ถ้าตู้พลังสนใจนะสนใจติดต่อแคะแซะแงะได้เลยนะ
นี่ตู้พลังนะครับเรียกอันนี้เรียกหาสปอนเซอร์หรือไง
ผมอยากได้
เฮ้ยนี่นะครับผมก็อยากได้มา
หรือจะเป็นตู้
ฮะ
หรือเป็นตู้อากอนก็ได้นะ
สปอนเซอร์นะครับได้ยินพี่กดแล้วนะครับเข้ามานะครับ <laughs> วันนี้นะครับก็จะวิธีการเชื่อมใต้ท้องมาฝากนะครับผมเชื่อมนะครับใต้ท้องก็คือตัวนี้นะครับ การเชื่อมนะครับนี่ครับนี่นะครับใต้ท้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ แคะแซะแงะก็จะเชื่อมให้ดูนะครับผม ก็นี่นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องเตรียมพื้นที่นะครับนี่ครับ นี่นะครับส่วนแนวเชื่อมตัวนี้นะครับก็มี FC หรือท่านผู้ชมนะครับบอกว่าพี่แค่สอนเชื่อมหน่อยนะครับก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากนะครับวิธีการนะครับเชื่อมแบบนี้นะครับ เราก็ดันแส้เข้าไปนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ ผมจะเชื่อมขึ้นเชื่อมขึ้นนะครับเชื่อมขึ้นนะครับแบบนี้นะครับ เชื่อมขึ้นแบบนี้นะครับเวลาเราดันลวดนะครับดันเข้าไปนะครับดันเข้าไปเราก็ช่วยโยกสักหน่อยนะครับดันเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับบางคนนะครับพอ แส้ติดปุ๊บแล้วก็ไม่ดันเข้าไปนะครับก็จะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับก็มันก็จะไม่ติดนั่นเองนะครับอ่ะ มาดูวิธีการทำกันแล้วกันนะครับ นี่นะครับ มันก็จะออกมาสวยปานนี้นะครับเพราะว่านะครับตอนนี้นะครับเป็นช่วงเย็นแล้วด้วยนะครับก็จะมี เรื่องของการทำกับข้าวนะครับผม ของบ้านต่างๆนะครับไฟก็จะน้อยๆหน่อยนะครับ ก็นี่นะครับอันนี้เป็นรูที่สนิทนะครับก็เชื่อมง่ายส่วนรูที่ห่างแบบนี้นะครับเราต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยก็คือแส้นั่นเองนะครับแส้เอามา ช่วยให้มีเนื้อเหล็กนะครับ ก็นี่นะครับวิธีการวางเหล็กนะครับก็จะวางไปลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเข้ารูปเลยนะครับเอาให้เข้ารูปเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเหล็กตัวช่วยนะครับ ก็เราก็จะทำการแต้มเลยครับ นี่นะครับเห็นไหม เราก็จะทำการแต้มเลย งานก็จะออกมาสวยงามปานนี้นะครับผม สำหรับคนที่เชื่อไม่เป็นนะครับก็ถ้าทำไม่เป็นนะครับถ้าไม่ลองทำก็จะไม่รู้เรื่องนะครับก็จะทำไม่เป็นอยู่อย่างนั้นแหละนะครับผม ก็นี่นะครับแคะแซะแงะนะครับก็เอาวิธีการ เชื่อมด้านล่างมาฝาก FC หรือท่านผู้ชมนะครับถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแคะแซะแงะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ